คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ตัวใหม่ให้ลูกเก่าซื้อมาอีกแล้วบ่ ซื้อมาสีมาใหม่
ลูกเก้าเนี่ยแหละ ไม่ได้ซื้อไม่หรอก ลูกหากิน
ลูกหากิน
เอา ฟังเด้อ
ฟังในเจฟังเด้อ
เอา
แรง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 
ฟังฟัง
พัดลมคือ พัดตัว มันต้องใส่แล้วนะมันทันในฮอน
อืมจะลูกจะได้สะ อืม ไป
ลูกขาว
เอาหามาเต็กซีนะ
มาติงสิ
อืม
เอา
ก็สั่น
หามาติงสีเนี่ยมาเสยแต่จะติงสีแต่เจจ้ะ
หกสี่สาม
หกสี่สาม
เอาพันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
เพื่อนเอาไปฆ่า
อืม
ได้ทุนทิ้งไปเลย
อ่ะ ฟัง
แป๊ก
แดงเลยแดงหาหน่อย สีนะ โอ้
อืมโอ้
มาตก ตก
ขอบของขอบของเขาได้โทรศัพท์ไหม
มามามา
หก หกสี่ หกห้า ห้าสาม
ไปยี่สิบเหรียญป่ะนี่
หืม
ยี่สิบก็เล่นคือเอาละเอามาโลด รับเบิดแต่ว่าเหรียญบาทบ่เอา
เอ้ยเปิด
อืม
เอาแต่
เปิดเปิดเปิดก่อน
กี่ขั้นนับ
เออเอาแต่แบงค์ยี่ขึ้นไป
เออเป็นกี่เหรียญเอาไปเหรียญ
เหรียญบ่เอา เอาแบงค์ยี่เอาอยู่
ก่อนเอาก่อน บ่ได้เบิ่ง สี่สามโอ้ย
สี่สี่สาม ห่วยคือมีแต่สี่เถอะวะ
คือสิหนาวคักเนาะ
หนาวตัว
เพื่อนนี่เฮ็ดเดียกจังอะ
สี่วันนี้เลย
เดือดหน่อย
อันนอนรับค่าโทรศัพท์
สองเม็ดเลย
มาสองเลย นั่นนะ
หนาวยังไงมาแต่มามีอากาศเปลี่ยน
หนึ่ง
กิ่งข่อยก็ไปหรอ
หนึ่งสองสาม
เอาว่ายา
มันมีภูมิต้าน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มียาแก้แพ้มียาแก้ไข
บ่มันบ่ได้ไปใส่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ค่อยไป
บ่เอาเอาเอาเมื่อไปกินพุ่น
สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
นี่อยู่ห้องน้ำ
ลมลมผิดค่อยขึ้น
อย่าพะนะเอียงอ่ะ
หนึ่งสี่
เต็งสี่
เต็งซี่แล้วเนาะเต็งซี่ซื่อๆสิมาเอายังสี่มาเลย
จักจักยังเสียวน้ำเขาเจ้าของลงใส่
แม่นว่าบ่ เขาเต็งหามาเต็งสี่ตัวเก่า
อุ้ย
หืม เจ้ายังอย่างกันแน่เยจิ
เจ้าลงหกสี่หกห้าโหน
เจ้าของลงใส่ อันบ่เต็ง
พี่เดมือเอาอย่างเดียวเลย เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวมืออย่างเดียว
อืม
เจ๊ส่งสิ่งอีหยังก็
วันนี้ท่านจะมากับสี่
อืม
เงินใหม่
เต็งให้เต็งได้สี่หมื่นเปิดเนี่ยเต็งสี่
อืม
เต็งต่ำกะ อันเอามาใหม่บ่ฮื้ออัน สุดเก่า
สุดเก่าคนบ้านได้ไปซื้อไหมสุดท้ายกินแล้วอ่ะ
หากินอยู่บ่ หก
โอ้เตะหูเตะตาอีกโห
นี่
เนี่ย แต่หูเตะตาไม่เหมือน
เอาหกบ่สูงไง
เออไม่เข้าใจอยู่
สิ่งที่ซื้อแล้วค่ะ
ได้แล้ววะ
หกเอียวเอียว
เอาหกมาเต็งสาม
หกเอียวเอียวบ่สิว่าเด้
นี่วะ
เออ
อ่าสร้างกะ
อืม
ไม่ได้เต็งสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว กันไว้กัน
ตักเอียวต่ำหนึ่ง
สี่
ได้แล้ววะ
มาแล้ว
มาสบายสางก็เต็งสามสองดอก
อุ้ย
อืมเอารถ
สามสองดอก
หกก็ได้
เอา
บอกว่าให้ลงซีหลายๆยังวะ
ดอกหนึ่ง หกเดี๋ยวก็ได้ดอกหนึ่งไม่ค่อย
ได้หลอกมึงอยู่บ่
กินเบอร์เดอร์
จะลงจะพัน
ที่อันมากกับเสียงดัง
ห้าพัน
หาพัน
ห้าพัน
กินเบอร์เดอร์
เฮ้ยจะมือปอก
ห้าพันจะมั่งไม่ให้คอยห้าพัน
เข้าใจ ให้หาพัน
หนู
นู่นยัง
ให้มันไปรอประตู
บอกแล้ว
เอามาจะมาแล้ว
บ่เห็น
เอาเจ๊
อืมห้าพันเขาจะอยู่
มัน มันมืด
เนาะ
ปัดเจ็ดมันมืด
เคลียร์กันแล้วยัง
เดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยว
ขอให้ปิดคลิปเลย
ผู้ใดจ่ายผู้ใดบ้าง
ได้เพิ่น
อันขอเอาหกแล้วลงมาใส่สามมาจากขอยมาห้าพัน
อืม อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ หกสี่สอง
อืมยกที่สองไป
หกสี่
อืม
อันนี้เอาไปเต็งสูงนะ
อืม
ตัวตัวเนี่ยไปตัวหกสูง
อืม
เอาลงให้นั่น ยังสักใบ สองใบ เอา
แล้วเจ๊
เอาแค่นี้นะมัน นั่นหกสี่สองเป๊ะเลยจึงลงมังลง
อันนี้เต็งยังนี่
เต็งสูง
โอ้ยหกสี่
เต็งสูงเนาะ
อันนั้น
กับเต็งสี่ข่อยแหม
เต็ง
ในยั่งไง
เอาหกสูง
หกสูงเนาะ
อันนั้นไม่ได้เอาหาสามกับเต็งหาไม่ได้เอา
สามเต็งห้าเนาะ
สี่สอง
หกสี่สองเมื่อกี้ข่อยลงหกสี่สองเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวเต็งสูงก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาแล้วส่งเสียงห้องเก่าๆเฝ้าเฝ้าปิดห้องเฝ้าปิดไฟ
หนึ่งสองสามสี่ สี่พันหนึ่งสองสามสี่
กำลังเรียน แอะแท่งสนุกเล่นอยู่หลังบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่งเงียบๆ
หนึ่งสองสามสี่
อ่าเจ๊สื่อข่าวสื่อเนี่ย
คือ
ห้า
กำลัง
คักเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้า
สูบยากระดับไว้
สิบ หมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืมคักเนาะ
คัก
คือมาแรง
สิบหกสิบเจ็ดสิบ
คักคัก
แท้
แปดสิบเก้ายี่สิบ
มาได้แทรกกู
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เจรอนนี่
ต้นไม้ก็บ่เหลือโค้งหักเบิด
มาแรงแท้ปุ่น
สองพัน หนึ่งสองสามสี่
แม่นเบิร์ด
มาแรง
แม่น
ห้า
พะนะ
เบิด
ถ้าออกตามมันนึงข่อยก็รวยแต่ตามมันออกตามนี้ข่อยเลยข่อยเลยบ่รวย
หกสี่สองสี่ใบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ให้จ่ายค่าแรงสองเด้งหรือว่า
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
กี่ตัว บ่มาผู้ดึงขาอำลำอำลำ
ใช่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงอูไว้ก็ไปขาออก
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจลอนนี่บ่มาฮับเจเลลี่กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เนาะลูกเขาโทรมาเนาะ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จะเอาน้องไป เที่ยว
หมดหน่อย
เก้าสิบ
ไอ้หมดหน่อยหนึ่งมันเป็นยุ่งดากบ่
หนึ่ง สองสาม
จัก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น้องข่อยนะถ้าผิดข่อยคืนนั่งอ่ะเออ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง โอเคลงตัว อ่ะ
คักแน่แท้
คักแน่ยังวะ
มาแรงแท้เหรอฮะ
มาได้แตะคักโห
เอา มา
กินก้อนอิ่มก้อนเด้อ
ยังสีแดงยังสีจะถือว่าเป็นห่วง
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกสี่สาม
อุ้ยคักเนาะ
อยู่กับหกเลยบาท ว่าออกมา
โอ้ยบ่ติง
ขนาดนี้อ่ะ เอาไว้ให้เจ้าหกเป็นจับตัว หรือว่าเขาสิกินเฮากับบ่หู
ตำคักคัก
น่ะหกสี่สามโอ้ยบ่ได้เอาเว้ย
เอ้า
เอาแพะแล้วเลยก็ว่า <laughs> เราได้เงินแสนอีกเลย
หกสี่สาม
ได้ได้อยู่ดอกห้าหมื่นกับนี่อีก
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
มาแรงอีหลี เปลี่ยนหม้องกันนั่งบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งสาม
ได้อยู่นี่ เต็งสามอยู่ลงมากระดาษ
เต็งสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนั้นคูณทวนเลยว่ะ เป๊ะๆเลย แสนหนึ่ง
อืมได้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ได้หกหมื่นมันมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นหน้าอะไรอยากขา
สองหมื่น
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น เหลือหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ป้า พี่เหม็นเจ็ดหกสี่สาม
แม่นแท้
เมื่อกี้เดี๋ยวหกสี่สองเดี๋ยวหกสี่สาม
เจ้าเอาลิบ่นเจ้ากดรีโมทบ่
เอาบ่ได้เอารีโมทมานำสาม กดอยู่เหือน
อ่ะ จบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตายแตะหกกับสี่อยู่ หืม
เป็นหก หกสาม ค่ะ
เต็งหาผู้ใด
ไปหานี่ อืม
สาม
ว่า
นี่
คันคันมา
เดี๋ยวอย่าผักเดี๋ยวจะผักไปเฮ็ดเอง
คันมาข่อยสิไปซื้อกาแฟเลยว่ะ
มันจะสองเนาะ หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหกสามสอง
เนี่ยตัวนี้พอไหมเนาะ
อืม
ตัวนี้บ่เอาเนาะเอาแต่ตัวตัวนี้หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าห้า
อืม
มาค่ะ หกสามสองบ่โอเค
สองอืม หกสามสอง
หาเยอะ
เรียบร้อย
เอียวตำ
ไปเสียยังไงนะ
เอียวตำหันเหรอจะเสียนะแต่ว่าสิบสิบเอ็ดใบนับเบิ่ง
หนึ่งสองสาม
นี่ดี
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่บ่ของข่อย
อันนี้
เนี่ย
สิบสิบเอ็ด
ของข่อย
บ่ข่อยให้เราดับของข่อยซื่อๆว่าจะไป
ตัวนี้ก็ถือว่าแม่นบ่
มีสองใบก็ถือ
เออ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
สิบใบกับ สิบใบ
หนึ่งสอง
ตำข่อยถืออยู่คุณเอาน้ำเกลือเลยเจ้า
มีสองใบแล้วเอานี่แหละพวก
ทีละแผล
แล้วก็น้ำเกลืออีกแผลหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะ สิบไป
ห้าเอี่ยว
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เขาไม่ได้เต็งเอียวเลยเนาะ เต็งแต่หาเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาเอียวบ่
บ่บ่บ่
บ่ตำเอียวตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดใบ หนึ่งสองแล้วก็เต็งตำสิบใบ
เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาเลยนะเต็งหานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งเออพอดีสองใบเจ้า
เป็นห้า อืม
ไป
เนี่ย
โอเคแล้วปะ
โอเค
เรียบร้อย สองสามสี่ห้า
ยังสั่งยังไงผมกินนะ
ไปสิกอยู่หันจะก็จะไปเจ้าเสียติ
ให้คิดได้เถอะ
นั่งสิกนอนสิกอยู่
เออ บ่มีแต่มีตาทิพย์คือเจเนาะบ่คือเจ
ตาทิว
ลงตำเอียวอีก เอาบ่เอาบ่หนึ่งสอง
แน่
บ่
สามสี่
จะสิเปิดเนี่ย อันนี้กันนะบ่ได้นี่กัน
นี่ นี่เต็งหก นี่
เกี่ยวจะเอาอย่าง
เอาไปก่อน อืมเอาห้ามาเต็งสี่
อืม
หกเอามาเต็งสี่ไป
อืม
ห้าสองเอามาใส่ สองสามสี่
เจ็ดสองสามสี่
อืม
โอเค
เปิดนี่ โอ้หามือหาเขาสองดอก
สองเต็งหาหาสองความ
ห้าห้าสอง
หาสองนำ
กินเบิดเด้อ
ถือนะกินไม่โหลด
โอ้นะนอ
ปล่อยให้ได้ก่อนยังว่าที่แรก
ไม่มีเสีย
ตัวอะไรก่อน
อืมที่แรกปล่อยให้ได้ก่อน
หาได้พันหมื่น
เก็บเอาที่หลังก็พอ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นเด้อนับให้หน่อยพ่อเอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
โอเค
ตอนนั้นหาไป
ห้าใบ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พยายามอ้อยอ้อยเหยื่อซะก่อนอ้อยให้ปลา
สิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้อยให้ปลาได้ใจ กินทีหลัง
เต็งสี่ ก็เต็งหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้า กับ สามหมื่นกับทุนตัว เต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งหาจังไป
หาสอง ห้าใบเฮ้ยหาสองห้าใบ
โอ้ยหาสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองใบแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป ไปโทษ
เอา ฟังฟัง
ฟังค่ะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า สองสี่ห้า หก สิบวันนี้ไปใส่ดิ สินอนอยู่เห็นบ่มึงสิปลูกมึง ตามนี่เอาขึ้นไปใส่
ใช่ใช่
ใส่ตึงตึงหาไป
เต็งห้า
เออ โอเคนั้นดีกว่า เด้อ
ไปบุ
ค่อยค่อย
เขา รายยันเสียรายมันยังดอก
ห้าสองสอง
โอ้ยติ่งตามแล้วก็แล้ว
ห้าสองสองเอานี่
ห้าสองสอง
ครับนี่
เสียสองไปอีก
ของไผนี่ของไผนี่ของไผนี่
สองไปนี่
โอเค
ไปกินเบิด
ตามแล้วก็แล้ว ตามสิบใบสองตาม ห้าใบ
อ่านสองสามหาใบเป็นปะ
ห้าใบหรือสิบใบวะ
เจ๊เจ๊เอาจากไสไป
เอาจากนี้เดี๋ยวไป
จากไส
เอาแล้วเอาจากสองตามมาใส่สองสามเอาอะไรติ่งตามไปใส่ติ่งสูง
โอ้ยเอาจากสองไป เอาไปใส่สามสอง
สองนี่สองดอก
อืมหนึ่งสองสาม
เต็งสอง
บ่ได้ผู้ใดลงสองข่อยลงสองตำ
สี่ห้า สองตำ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คือว่าเต็งสองใช่
ติ่งตำ
หาใบบ่ หาใบบ่
ห้าใบ
เต็งต่ำเพิ่นไปเต็งหาแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดินนั่นล่ะ
พุ่นทั้งพุ่นตัวใจ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ทั้งพุ่นเอาหามาใส่สูง ทั้งพุ่นได้ใจรับผิดชอบ
เอาไป เออ
เดี๋ยว
หก
ว่าเจ๊เอาไปตัวถึกเลย
สิบใบบ่
อืม
เอาต่ำไปใส่หาทั้งพุ่นเอาหามาใส่สูง
สิบใบ
แม่น
แม่ว่าเออ
ทั้งพุ่นละจ่ายพุ่น
บอกเธอเนี่ยจำมาได้ เดี๋ยวสิบ่ชนะ เราชนะเท่านั้นนะ
ไป
เออ
โอ้ยเนี่ย
อืม
เอามอนขึ้นมาสิลูกเอามอนขึ้นมา
เอา ฟัง
เอาขึ้นมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยลง ปีนหน้าปีนหลังอยู่
ปีไปปีมาอยู่
อืม
บ่ได้ฟังเลยเขาแทกมันคือมาแต่บ่
โอ้ยเจนเพิ่นตาทิพย์อยู่แล้วล่ะ
ตาทิพย์จะได้เสียมันเบิดอ่ะ เสียเบิดอาทิตย์จังได
เอาบอกมึงดู
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแล้วเว้าดู
แทงเสียแทงเสีย เอาหาเอาหกเต็งหาก่อน อืม อันนี้หนึ่งสอง สี่ห้าหก นี่เต็งสามเนาะ
ติ่งสาม
เจ้าเห็นเต็งเต็งสี่ว่าซั่น
เต็งสามกับเต็งสี่ สี่ห้าหกตัวยาวสองใบนี่
สองข้างนี้เนาะหกสูงกับสามต่ำ
เออ อืม
เอาเต็งหาขึ้นไปใส่สูงเลย
โอเค
อืม
ติ่งห้าไปใส่สูง
ใส่เต็งสูงเลยเบิดสองก้อนนั่นล่ะ
สูงมาใส่ตามเด้อสันอ่ะเปิดไปเนี่ย
เอาบาน
เต็งหามาใส่สูงเต็ง
จำแล้ว
แม่น
สูงมาใส่ต่ำโอเคตามนั้น
เออ
เปิด
เปิด
เปิดไปอยู่ใส่
อุ้ยสิบเอ็ดไฮโล
เรียบร้อยสิบเอ็ด
เรียบร้อยจ้ะ
กินเบิร์ดเด้อ
งาบงาบไปงาบเต็งห้า
เจ้าเอาหาไปใส่สูงเด้อ
เต็งห้าจังหมื่น
ไปไม่ได้เสีย
เอาเอาเอาลงมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
สองหมื่นมั้ง
สองหมื่น
หมื่นครับ
สองหมื่นสองก้อนพุ่นน่ะ
สองเกาะ
สองหมื่นเด้อ
หกหมื่น
หกหมื่นรวมทุน
หกหมื่นรวมทุน
โอ้จิบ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 
ทั้งผลใจ
จิ๊บจิ๊บเพิ่งจะเริ่ม
เออจิบจิบใจกันเอา
ยังไม่ร้อนเลย ยังหนาวอยู่เลย
คอยสิยิบหาไว้ให้ตามนี้แล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวสูงก่อนเสือสูงไปเถอะตาม
คันบ่อันสิบเอ็ดก็สูงเลย
เออแม่นั่นนะ
อืมก็แม่นแหละ
ถ้าหาถ้าหาว่าสองก่อนก็ตามเพื่อนแล้ววะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่แม่นบ่แม่นเบิดเลย <laughs>
ยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบ
บอกแต่ก็แม่นแม่นว่า
ยังเหลือสี่หมื่น
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออเหลือสองหมื่น
สองหมื่น
เมื่อยปะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เราก็ถือแถวอยากถืออีก
โอเค
คือบอลลงให้มันถือกันจังอยากแน่
เอาฟังฟัง
หนึ่งสองสาม
บ่มั่นใจยูโร
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด
เมื่อกี้มัน
เก้าสิบ
แทงเยอะได้เยอะ
แทงเยอะได้เยอะ
แทงน้อยได้น้อย
แทงน้อยได้น้อย
ไม่แทงไม่ได้เลย
อืม เด็ดแต่นางเบิง
<laughs> เจเริ่ม เจเริ่มกลุ่มขมับแล้ว <laughs> แรกๆเป็นเต็งปานตาเห็นไม่ปานเปิดซองไป
ชอบเผื่อเนาะถ้ามันเอากันได้
หกสี่สองหกสี่สามไปถึกเบิด
ได้เป็นแสนกว่า
ถือสำนัน
ไผ
เออ
ไผสิตาทิพย์คือเพิ่นไหม
บ้านนี้เริ่มกลุ่มขมับ <laughs> ไม่ใช่จีเอา
อ๋อบ่
เจ
นี่ยังใบดูสิ
ได้บ่ยอมเลย
เจได้ถึกติ่งอยู่เจได้มาอยู่มั้ง
หนึ่งสองสามห้าใบนะสองสามห้าใบนะ
จ้ะ
หกห้า ขอขอขอเต็งหาน้องมึงหนึ่งนี่เนาะ นั่นบ่
เนี่ย
แต่เราบ่ได้แนมนำ
อันนี้ยังไปสูงอันนี้
อืม
เดี๋ยวอัน อันสิด่าเด้ว่าโกงเพิ่น
หกห้าสาม ประกาศห้าสามจ้ะ
จวด
อืม
เล่นแล้ว
จวด
หกสามหน่วยนี่แม่
ไปพะเยาสองมาแต่
ป้าสิโถ
งานตำ สองตำอีก
กินเบิดเด้อ
ตำสองเทีย
ตามสองเทื่อ
เย้
กระจายเด้อ
ห้าใบ
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
บอกแล้วว่าคอยพะเยาสองมา
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิ้บสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะ
ข่อยบ่เกี่ยวเด อ
เอออ๋อ
อืม
มาคิดกัน
ออก
สองตามมองหนึ่งนี่
สองตำห้าใบ
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
ห้าใบก็คือเก่าจ้ะ
ตัวว่าตำเนี่ยยี่สิบห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้สองตามนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
ตำยี่สิบห้าใบ
ตามยี่สิบห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้าเอาเต็งสูงไหม
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
นี่แม่แม่น
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นอิสระแล้ว
ขอบคุณที่ใช้บริการด้วย
อ๋อฟังฟัง
อ่ะฟังฟังว่าได้ฟังมาแต่คิดไปทางอื่น เออหนึ่งสองสามสี่
ทางไหนวะ <laughs> ประเด็นเนี้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นกำลังใจ
กำลังใจให้ อืม มันมาแสบเลย บางเอาดอกมันนี่นะเจ้าสิบอกข่อยว่าให้ลูกใส่บ่
หาเอียวนะ
หาเอีย
เดี๋ยวสิบอกว่าข่อยเขย่าเอาหยังมาตานี่ แต่มันสิมาบ่ซั่นน่ะตอนนี้ข่อยข่อยในใจข่อยข่อยงัดมามันสิมาบ่
หก หกสี่หกสามหกสี่พ่อไปน่ะ
ยังอีกสองใบ
ลงโลดให้
เออ
เอา
ลงอีก
เอาให้เต็ม
สามใบ
เออให้ลงเบิดหั่นล่ะ
กากกาก
ให้ลงเบิดเลย
หนึ่งหนึ่งของข่อยเองเนาะ
ว่าของข่อยนี่
มึงเจ้าติ
ของข่อย
โอ้ของเบิกเงินของ หกสาม
เอาอยู่บ่
เอามาหกสามเพิ่นก็เต็งหกพวกเพิ่น
อืมเออได้เป็นใบมา กากหกห้า
โอ้ยดีละเจซอยข่อยเอาเปิด
ไม่เป็นไรนี่
ข่อยเขย่าสามมาบ่รู้ว่าสิมาเท่าไหร่
นี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ย เอาไปใส่ใส่
หกห้าสามห้าใบแค่นี้แหละ
นั่น เอ้ยไปข่อยว่าเขย่าสามมามันติดสามรถ
ไป
มีสามสองเม็ด
ไม่มีหรอกไปที่สุฟันนี่
บ่มีเลย ว้าเต็ม
ห้า
หกห้า
เครื่อง
หกห้าสามถือ
สามบ่
หกสี่บ่มีเลย
เป๊ะเลย
หกสี่บ่มี
ถือบ่อบาทนี่จ้ะ
สามสี่ก็บ่มีโอ้ยได้เต็งหกเลย
สามเต็งหกออกกับเกียร์แล้วเด้อเต็งสามน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
ผู้ทิพย์บ่
มาเต็มเครื่องแล้วตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ที่หกใจยังข่อยมากะ เดี๋ยว
เอา
เก้าสิบหมื่นหนึ่ง
เราเต็งหกเนาะเดี๋ยวจ่ายอีกทีนึง
เต็งสามเลยเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด บ่ได้บ่เสียกันคันเต็งหกเต็งสามแปดเก้าสิบ
อืม ไปให้เจใจผู้เดียว
เดี๋ยวจ่ายบ่
เอา หมื่นหนึ่ง
ข่อยเป็นผู้จ่ายบ่
เจใจตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบย่ำเพิ่นถือเพิ่นถือเต็มเต็มแล้วเด้
โอ้ยเราก็บอกแม่นหกห้าสาม
อืม
อืม ได้เป็นแสนเป็นล้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหมื่นหนึ่ง
ไปเป็นด่านตึกๆไปซื้อที่ไหนเด้ มันเดี๋ยวก็โทรมาถามเอาอยู่บ่ที
อันนี้เท่าไหร่
ห้าใบ
ไปแทงให้โลก่อนขอป่ะ
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บ่ได้ดอกหาใบ
อันนี้เท่าไหร่เจ๊เอาห้าใบดินึกว่าถึกลงถึกไร
จังหวะมันมันบ่มีนี่แหละคอยบ่ซื้อได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มันมีแท้ซื้อหลายอยู่
เจ้าว่าสามเราเลยว่าหกหาสามเขาอยู่ว่า
สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เต็งหกเท่าไหร่
สองหมื่นห้าแม่นบ่
เต็งหกเท่าไหร่เต็งหก
ห้าพัน
แม่นบ่เจ๊ถึกบ่
ห้าพันจ่ายไปเจ๊
อืมอืม
แม่นสองหมื่นห้าบ่นับเบิ่งดู
แม่นข้อยก็เบิ่งเจ้าหน้าข้อยก็เห็นแต่ว่าสองหมื่นห้า
ว่าจักแล้วค่าข่อยนับบ่ถึง
เต็งหกเท่าไหร่เต็งหกข่อย
ห้าห้าพัน
เอ้ยข่อยข่อยข่อยสิย้ายแต่เต็งสามเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าพันด้วยกัน
ห้าหนึ่งเอาเอาหกมาโอ้ขอเอาสามขึ้นไปเต็งห้าหนึ่งเสียเท่าไหร่
เอ้าก็ซ้ำบ่ได้บ่เสีย
บ่อัน
เจ้าก็คืนเพิ่น
อันเจ๊ยักจะใส่ในบ่ใส่อัน
จากหกมาโอ้เราบ่ได้ยักหกเด้
ข่อยยักหกแหม
ข่อยบ่ได้ยากหก จะเอามาเต็งสี่บ่
ข่อยเอาไปเต็งสาม
จะเอามาเต็งสี่
มันมีสองก่อนเนี่ยที่ว่าอย่าง
เออขอจะมาเต็งสามขอขึ้นแต่เต็งหา
เท่าใดที่ว่ากักของหาเท่าใด
หกพันนี่สองก้อนตัว
อืมจองก่อน
คนละหมื่นกับคนละห้าพัน
ก่อน
เออห้าพันห้าพันกับหมื่นหนึ่ง
ของของข่อยหมื่นหนึ่ง ของเจ้าสิห้าพัน
จ่ายข่อยห้าพันจ่ายข่อยมาหมื่นหนึ่ง ผู้ใดสิเป็นคนเพราะว่าข่อย
แม่นบ่
เจ้าเอามาจากไสเนี่ย
ลงหก
ขอยเอาจากสามไปเต็งหา
เจ้าสร้างไป
จากสามกักหกหา
เออไปเก้าหกหา
เจ้าของหาเจ้าเอาเท่าไหร่เจ้าก็เอาขึ้นให้เขาเจ้าเท่านั้น
เออ เท่าใดก็จะเอาจากไปเท่าใดก็
สิบห้า
สิบห้า
หนึ่งสอง
ว่าทั้งผลลงจากบาท
ของของข่อยห้าใบห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันให้เพิ่นหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสอง
รวมทุน
บ่ข่อยข่อยเอาน้ำผู้นั้นผู้ใดจะมาน้ำข่อยติ ทางนั้นลง
ผู้ใดเอามาต้อง
อันนี้บ่ต้องใจคอยตัวหาเนี่ยคอยยักอันหากับหกเอาใส่สาม
มาข่อยก็ขึ้น อืม
เจ้าว่าได้หยังคันยังหากับหกอ่ะ
ประมาณนี้ คอยบ่ได้หยังก็บอกให้เจ๊จ่ายอีจ่ายอัน
จ่ายห้าพันแม่นบ่
จ่ายเออ
จ่ายหมื่นหนึ่งแล้วเนาะข่อยลดเต็งหก
หมื่นหนึ่งรวมทุน
หนึ่ง
อันนี้เพิ่นเอาตัวถึกไปใส่นี่บ่ได้หยัง
เออเจ๊จ่ายเพิ่นไปหมื่นนึง
จ่ายทางผลหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นบ่ล่ะ
เออแต่ข่อยกับเจ้า
อืม
ที่คักๆได้ถูกๆ
ว่าต้องได้